สิตัวตะลุกน้ำยุงไล่บ่เลย
เอาเอาเอาพวกเจ้าคือเฮ็ดจังซี่วะ
นั่น
เอาอิหยังบัดนี้
นั่น
โอ้ยตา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 ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
เบิ่ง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 แม่ใหญ่เบิ่ง่
บ่ได้เด้อนี่บ่ได้เด้อนี บ่ได้เด้อนี่จังไดจังเฮ็ดจังซี่
เฮ้ย
โอ้ยตายตายตาย
มันได้กินเบิดได้เฮ้ยน้ำเฮาน่ะ
โอ้ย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 
อีหยังละอ่อยอีหยัง
อย่าเฮ็ดจังซี่เด้อ
นั่นไปว่า
ยุงมันสิมาไข่ใส่
นั่นแม่น
ไหนแน่เฮ้ยโตเขาอยู่พระเศร้าอยู่บ่
โอ้ยก็อยู่จังซี่ล่ะเฮ้ย
โอ้ยแต่แต่มีผัวไปเนี่ยบ่คืนหอดเที่ยวหอดหยังเนาะ
โอ้ยธรรมดาละเนาะก็มีผัวมันก็ติดผัวเป็น
เอ
โอ้
อ
ธรรมดาละเนาะ
งุนงิดงุนงิด
เอา
เอา
อิหยังน่ะเนาะทางนี้เนาะ
มันจะใส่อีกบักอันนี้
เบื่อเซ็ง
เป็นหยัง เบื่อใจอีหย
บ่มีแนวัแก้บ่แม่ใหญ่
ง บ่มีดอกแนวแก่ไม่แต่น้ำโคกใครเขาจะกินแนว
โอ้
กับเพลง
แก่
เบื่อเซ็งเมียนี่ติ
มันเป็นหยังอีกก็คือเดี๋ยวมันดีอยู่ย่อยน่ะ
ดีซะก็ดีอยู่ล่ะดีก็ดีโพดได้อสมเป็นเพิ่นได้ตำแหน่งอสมมาใหม่นี่ไปตั้งแต่อสม
โอ้
ป๊าดมันได้เป็นอสมอบัดเดี๋ยวนี้
เออตั้งแต่เพิ่นเป็นอสม้มาใหม่ข่อยกินอยู่ลำบากแฮง
โอ
มันระเบียบเรียบร้อยแท้เฮ้ยอสมนั่นเฮ้ย
ก็สิ มันจะกินอยู่ลำบากมันเงินเดือนก็มีจะไปกินอยู่ลำบากจังไหน
เงินเดือนมันก็แม่นอยู่แต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องสะอาดเบิดติ
อืม
มันเป็นนั่นบัดเดี๋ยวนี้
โอ้ของดิบมันก็บ่ให้กิน
เออสุขาลักษณะเนาะ
จังไหนจะสิว่าจังสัน
โอ้ยขนาดบักฮุ่งนี่ ตำเรียบร้อยแล้วเด้
อืม
มันยังเอาไปหมกให้มันสุกก่อน
โอ้ มันนั่นบ่
เฮ้ย มันก็ต้องถือสุขาลักษณะได้เฮ้ยเขาเป็นอสมเฮ้ย
มันกะสิโพดดอกตำบักหุ่งกะสิหมก
โอ้มันก็โพดโพ ด โอ
เออมันมีปลาแดกตอนอยู่หันจินะมันก็เลยหมุกใส่กัน
้
โอ้
ไปเลย
ย
โอ้ยไปก็
มึงกะสิว่าโพดดอกนะมึงสิตัวกูไหล
อีหลี น้ำอยู่โอ่งนี่ได้เปิดใส่ซุมื้อเต็มๆกับมันก็ไปความที่หมด
มันเป็นหยัง
มันย่านลูกยุงไข่ใส่
โอ้
เออ
ยมันปานนั่นอยู่บ่เฮ้ยอสมอนั่นแหม่
เออเฮ้ยกับปานนันที่เฮ้ยเขายันลูกยุงใครบัดนี้หัวหน้ามาตรวจบัดนี้ เป็นอสมได้ถือกฎอสมได้มาตรวจยุง
เออ
โอ้ยมันก็โพดดอก
พอ
ใส่ล่ะ
โอ้
เมียมึงมันสิคักสิแน่ปานนั้นดอก
เอา
เออนั่นเด็
โอ้ยภาษา
นั่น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 
เฮ็ดหยังกันล่ะ
ว่า
มาแล้วมาแล้วแม่ข่อย
มันมาแหละเห็นบ่
เฮ็ดหยังกัน
แค่ปากนั่งกิน
นั่งเล่นซื่อๆเออ
โซเลกับแม่ใหญ่นี่ล่ะเฒ่าเจ้าไปจังใดมาจังใดล่ะ
เอาเขาก็ไปหาตรวจลูกน้ำยุงลายข่อยอยู่เนาะ
โอ้ยเบิดมือ
บัดว่าเลื่อนมาหอดเลื่อนหลังนี่
สิตัวตะลุกน้ำยุงไล่บ่เลย
เอาเอาเอาพวกเจ้าคือเฮ็ดจังซี่วะ
นั่น
อิหยังบัดนี้
นั่น
โอ้ยตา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 ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
บ่ได้เด้อนี่บ่ได้เด้อนี่
เบิ่ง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 แม่ใหญ่เบิ่ง
บ่ได้เด้อนี่จังไดจังเฮ็ดจังซี่โอ้ยตายตายตาย
เฮ้ย มันได้กินเบิดได้เฮ้ยน้ำเฮาน่ะ
โอ้ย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 
อีหยังละอ่อยอีหยัง
อย่าเฮ็ดจังซี่เด้อ
นั่น
ยุงมันสิมาไข่ใส่
ข่อยว่า นั่นแม่นความข่อยอยู่บ่บาดที่นี่แม่นความข่อยเว้าบ่เอ้าแม่นอยู่บ่
มันคือบ่เอาทรายเอาเบดมาใส่โหลดเฮ้ย้
โอ
เอานี่เด้อ
อันแก้วมังกรกินได้อยู่บ่เนี่ย
มันบ่ทันสุกเด้เฮ้ยเอาก่อนข่อยไปหมกก่อน
ไป เอาไปหมก
เดี๋ยวข่อยหมกมาให้เด้อ
นั่น
เดี๋ยว
มันเป็นเล่นบ่เมียมึงเดี๋ยวนี้
บัดยามมันกินหำน่ะมันหมกอยู่บ่มันคือกินดิบแท้
บอกมันนะคะมันจะกินของมึงมึงจะเอาไปหมกก่อนเด้อ
เออ
อันนี้มันโมมเลือดเลยติอันนี้มันกินดิบติ้
โอ ยมึงต้องบอกมันว่าของเด็บห้ามกิน
บอกมันเอา
เนาะ
เออ
เออโอ้ยโปวดตายเลยน้ำโคกกู
เฮ้ยมึงบาดนี่มึงบ่ได้สิแตกหรอกบาดนี่
น้ำโคกกูกำลังเทว่ะค่ะแล้วของกูไปเทกินเบิดโอ้ยอี
สิกินดิบยามใด
อย่าไปใหายมันกินสดได้ล่ะ
พญายำใส่มึงเอ้ยอีแม่อสมอใหญ่อบผาก